สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมคุณครูเชิดชัย มนุษย์ไมค์2วัน2ล้านวิวนะครับ ขออนุญาตทักทายในห้วงระยะเวลาของภาคบ่ายนะครับ ก็คงวงโลกโซเชียลตอนนี้ก็คง กำลังดุเด็ดเผ็ดมัน ในเรื่องราวของกระแสที่ทำการตอบรับ จากคลิปที่ผมลงไปเมื่อวานนี้นะครับ ก่อนอื่น ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ให้กำลังอกกำลังใจนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนำเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับว่ามูลเหตุของการเกิดข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้น เริ่มต้นจากอะไรยังไงนะครับ ในส่วนของบทกฎหมายนะครับ วิธีการผมก็จะลงในรายละเอียดอย่างนี้นะครับ สืบเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะครับมีลูกศิษย์ลูกหาผมจำนวน2คน นะครับ ได้ โดนตำรวจยึดรถนะครับ ผมก็เลยสอบถามไปว่าเพราะเหตุผลกลใดถึงมีการยึดรถนะครับ ก็ได้ทราบข่าวว่านักเรียนของผมเนี่ย ผมคงใช้คำว่า ในยุคของสภาวะโควิดนะครับ ที่สถานศึกษาอื่นที่ปิดตัวไปนะครับ แต่ในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ของผมเนี่ย ผู้บริหารนี่ยังไม่ปิดให้ดำเนินการ นะครับ เมื่อยังไม่ปิดให้ดำเนินการ แล้วก็มีขบวนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเรียกว่าของอาชีวศึกษานี่จะเป็น2อย่างคือ1ภาควิชาทฤษฎี ภาควิชาทฤษฎีนี่ก็จะให้ ครูอาจารย์สอนออนไลน์ ส่วนภาคปฏิบัตินี่แน่นอนครับ ทักษะต้องเกิดขึ้น เราก็มาเรียนในของวิทยาลัยของเราเป็นทักษะที่เราจะต้องสอนกันนะครับ ก็จะมีการเว้นระยะห่างมีการตรวจนั้นแน่นอนครับ ก็ต้องกระทบถือว่าในส่วนของที่ต่างจังหวัด ผมใช้คำว่าต่างจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์ของผมนั้น เรียกได้ว่าเป็นจังหวัดที่ มีประชาชนหรือนักเรียนนักศึกษาที่เดินทางมาจากแต่ละหมู่บ้าน นะครับ เมื่อจากแต่ละหมู่บ้านต้องยอมรับอีกครับว่าระบบขนส่ง มวลชนของกาฬสินธุ์ของผมนะมันไม่ค่อยดี นะครับ ส่วนมากแล้วผู้ปกครองก็จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้นะครับ ก็สืบเนื่องต่อไปอีกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นปกติโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีรถรับส่งจากบ้านสู่หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาเมื่อมาถึง10 ร้อยแล้วมันก็เป็นปกติ แต่ในสภาวะที่มันไม่ปกติยุคโควิดนี้นะครับ เขาก็ต้องเอาตัวรอดก็มาเช่าหออยู่ ก็มามีมอเตอร์ไซค์นะครับ ประเด็นที่ผมจะเจาะลึกลงไปนั่นก็คือว่าผมไม่ใช่ไม้เหม่ยไม้เมากับตำรวจนะครับ หากท่านทำถูกตามหลักของกฎหมายจริง เราเคารพอยู่แล้วครับ หลักกฎหมายไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายทั้งสิ้น ผม ก็จะทำการเจาะลึก ลงไปว่า มูลเหตุที่แท้จริงนะครับ ลูกศิษย์ผม2คนนั้นนะครับ มา รีบมาเข้าแถวลืมแม้กระทั่งกระเป๋าเงินทุกคนมีสิทธิ์ลืมได้ครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลืมได้นะครับแต่เขามีความรับผิดชอบขนาดไหนวิ่งรีบมาเข้าแถวเมื่อเข้าแถวเคารพชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พวกเราบ่มเพาะให้ครับให้ลูกศิษย์ลูกหาเคารพในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พอเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เขาก็จะรีบเอารถไปจอดข้างในคือรอบแรกนี่มาไม่ทันต้องมีการเช็คชื่อตกกิจกรรมไม่จบแน่นอนนะครับก็มีการ รีบดำเนินการออกมาปั๊บ ขี่รถไปติดไฟแดง มีนายตำรวจ นะครับมีนายตำรวจมาบอกว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก พอดีผมลืมครับมีใบขับขี่ไหมไม่มีก็พาไปครับ เห็นแล้วว่าหนึ่งไม่มีหมวกกันน็อกโอเคครับผิดครับผิดกฎหมายครับสอง นะครับไม่มี ใบอนุญาตขับขี่ก็ผิดครับสามเห็นติดป้ายเป็นป้ายทะเบียนก็ผิดครับ ต้องแยกประเด็นให้ออกครับว่าสิ่งที่ผมปลูกฝังลูกศิษย์ลูกหาทำไมผมถึงจะออกเงิน300 บาทให้เขา โดยที่ต้องสอนเขาครับ แต่สิ่งที่ตำรวจ ทำไม่ถูกต้องมันอยู่ประเด็นที่ว่าคุณยึดรถเขาได้อย่างไร ผมก็อ่านประมวลกฎหมาย ศึกษาผู้รู้ครับสอบถามว่าในกรณีที่เนี่ยรถเนี่ยไปอยู่ ที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์ ยึดรถ เด็กบอกว่ามันไม่มีตังค์ เมื่อนักศึกษาบอกไม่มีตังค์จะทำยังไงงั้นเอารถยึดไว้ กรณีของการยึดรถครับทีนี้ผมก็สอบถามผู้รู้ กรณีของการยึดรถ ตำรวจจะต้องออกใบตรวจยึด ถ้าผิดพลาดท่านตำรวจที่คอยดูอยู่ที่เป็นอีกด้านหนึ่งของผมช่วยเข้ามาตอบคอมเมนต์ผมครับ ไม่ใช่ว่าคุณคิดจะยึดก็ยึดครับ แต่ส่วนที่กฎหมายบังคับใช้หากคุณดุลยพินิจว่ารถคันนี้ นะครับถูกโจรกรรมมาถูกดำเนินการอะไรอย่างไรอย่างหนึ่งก็สุดแท้แล้วแต่คุณจะยึดรถได้คุณจะต้องเจ้าหน้าที่พนักงานจะต้องออกใบตรวจยึดครับ แล้วใบตรวจยึดนั้นผู้ที่เป็นผู้ครอบครองหรือผู้ที่นำไปจะต้องเขียนเซ็นครับ ใครเจออย่างนี้บ้าง ช่วยบอกมาทีโดยส่วนมากตำรวจนี่ก็บอกเอามายึดรถไว้ยึดกุญแจไว้หาเงินมาจ่ายค่อยเอาไปคืนแต่ข้อเท็จจริงของกฎหมายมันเป็นอย่างนี้ ข้อเท็จจริงของกฎหมายมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะครับผมไม่ได้บอกให้ลูกศิษย์ผมจะต้อง เฮ้ยมึงไม่ได้นะ ผมเอาเงิน300 บาทไปชำระเงินเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราต้องทำคือเราทำตามกฎหมายที่เขาได้ดำเนินการ เขาบอกเราผิดตามประมวลกฎหมายนี่ผมแสดงความคิดเห็นว่าในยุคโควิด ถ้าจะปรับโทษทีจะปรับ300ในข้อหา3ข้อหาเนี่ย ช่วยลดหน่อยได้ไหม ผมก็อิงไปว่า นะครับเช่นเขาบอกว่าไม่เกิน 1,000 บาทปรับ10 บาทได้ไหม50 บาทได้ไหม ผมลงรายละเอียดอย่างนั้นครับ ทะเบียนรถ ที่เขาไม่ได้ติดผมก็สอบถามว่านี่คือรถใหม่ ที่เขายังไม่ให้ป้ายทะเบียนมันจะมีได้ยังไงก็ในเมื่อว่าบริษัทจะไม่ให้ป้ายทะเบียน พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องสอบถามครับ ต้องสอบถามเขาว่าเฮ้ยไหนเล่มหรือว่าเอกสารที่เขาออกให้นั่นต่างหากครับที่ตำรวจต้องดำเนินการตำรวจต้องดำเนินการตรวจสอบตรงนั้น หากว่าเป็นมีเจ้าของจริงโอเคครับ สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับที่ตำรวจต้องทำ ไม่มีใบขับขี่ก็ปรับของใบขับขี่ไป แต่เด็กมันไม่มีตังค์ ประเด็นมีสองอย่างนะครับถามว่าผิดไหมผิดผมก็บอกว่าลูกศิษย์ผมต้องผิดกฎหมายตามข้อ1ข้อ2ข้อ3ที่ว่าไว้แต่ด้วยเหตุผลกลไกถ้าตำรวจ ยึดรถจะต้องยึดแบบไหนผมต้องมาบอกอีกว่าถ้าจะยึดรถต้องทำให้มันถูกต้อง
อย่าให้น้อยกว่า 45 แอมแปร์ชั่วโมง
ถูกต้องด้วยวิธีการที่ผมบอกครับ
หมายความว่า แต่ที่คุณไปใช้กระแส
ออกใบตรวจยึดสภาพรถครับมีการตรวจสอบแล้วพร้อมที่ให้เซ็น
45 แอมป์เนี่ยมันได้ชั่วโมงเดียว
จะได้รู้ครับ ว่านี่คือกระบวนการที่มันถูกต้อง
ถ้าใช้ 3 แอมป์
ถ้าท่านทำถูกต้องอย่างนี้มันก็ไม่เกิดเหตุการณ์ครับสิ่งที่ผมได้ขอร้องไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าถ้า
เอา 48 แอมป์ก็ได้
เด็กผิด ถ้าเขาปรับ
รุ่นนี้
ขอให้ปรับน้อยหน่อยในยุคสภาวะโควิดที่ไม่มีอะไรจะกินใช้คำว่าพวกเราโดนกระทบกันทั้งหมดครับ
ถ้าสมมติว่าใช้ 3 แอมป์
เงิน300 บาทของพวกคุณเนี่ย มันมีมูลค่าน้อยก็สุดแท้แล้ว แต่
power box มีอะไรบ้าง
300 บาทของพี่น้องประชาชนของลูกศิษย์ผมที่ไม่มีแม้แต่บาทเดียววันนั้น
ใช้กับไฟกับ
จะให้เขาทำไงครับให้เขาเดินกลับเหรอครับ
กระแสสลับที่เอาไปใช้ในป่าในแคมป์เนี่ยมีอะไร
ให้เขาเดินกลับเหรอครับ สิ่งที่เราต้องบอกให้รู้นั่นคือสิ่งที่เราควบคู่กับคุณธรรม
ถ้าเรา ทำไมไม่ใช้ในของ
กฎหมายมันมีอยู่แล้วผมบอกกฎหมายมีแล้วแต่สิ่งที่เราจะให้คุณธรรมเราทำอย่างไร ตำรวจก็ต้องบอกครับ ว่าสิทธิของเรา
แผงอ่ะไม่ใช่ไฟ
จะยึดรถเนี่ยก่อนเมื่อตอนไหนอย่าใช้แค่อำนาจที่จะต้องบอกว่ากูถือกฎหมายแล้วไม่บอกพี่น้องประชาชน
น้อยก็ต้อง
คุณมีสิทธิ์ที่ต้องทำอย่างนี้1 2 3 ต้องพูดอย่างนี้ครับ
ได้ 100 วัตต์ แผงขนาด
ต้องอธิบายให้เข้าใจอย่างนี้ครับ ทีมงานตำรวจที่เป็นเฟซ
1,000 บาท
บุ๊กปลอมมาด่าผมมาด่าสถาบันผม ผมขอร้องถ้าด่าผมคนเดียว ผมเสียหายอะไรที่ผมมาต่อสู้ ในแนวความคิดว่าในยุคโควิดเนี่ย
200 วัตต์หรือเท่าไหร่ที่แผงขนาดเท่านี้
ผู้คนเขาเดือดร้อนเพื่อประชาชนเขาเดือดร้อนมากมาย แค่ลดค่าปรับนี่มันผิดมากเหรอ
เคลื่อนย้ายยาก
มันผิดมากเหรอ
ไม่ยากหรอก
ตำรวจเองต้องไปดูครับว่า
แต่ว่าเดินป่านี่
บทกฎหมายที่ท่านจะยึดรถนะประเด็นอยู่ที่การยึดรถ
มัน100 วัตต์
ว่าคุณทำได้ถูกต้องไหม
50 วัตต์คูณเท่าฝ่ามือเนี่ยที่บ้านคุณก็มี
ท้าผมมาครับผมพร้อมไป ถ้าตำรวจทำถูกต้องทุกอย่างตามที่ผมพูดมาเนี่ย
ใช้ได้ โทรศัพท์โทรศัพท์
ผมพร้อมครับ
ดู
ให้ผมไปแจ้งความก็ได้ครับ
100 วัตต์เลยโซลาร์เซลล์100
อย่ามาด่าสถาบันผมอย่ามาด่าผม
เดี๋ยวผมไปดู
โลกโซเชียลล้วนให้ความคิดที่มันแตกต่างสองด้านครับ
รออยู่นี่
แต่สิ่งสำคัญ เราต้องเคารพสิทธิและหน้าที่ของกันและกัน ผมไม่ได้ด่าคุณตำรวจ คลิป2 วัน 2 ล้านวิว ที่ผมได้ เพราะผมเสนอแนวความคิดที่ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วถูกใจพี่น้องประชาชน90 กว่าเปอร์เซ็นต์เขาเห็นด้วย มันถึงเป็นที่มาของการแสดงออก เพราะพวกท่านถือกฎหมายพวกผมประชาชนบางอย่างผมไม่รู้บางอย่างประชาชนไม่รู้ แต่นี่พวกคุณทำอะไรวันหนึ่งตั้งด่านแล้วอธิบดีบอกนี่ด่านคำเม็กกาฬสินธุ์ผม ตั้งด่านนะทุกวันนี้เมื่อวานวันก่อนผมไล่ก็เจอ ผมไม่ได้มีไม้เบี่ยงไม้เมากับตำรวจครับผมให้ความเคารพบ้านผมอยู่ติดกันด้วย นายตำรวจดีๆนี่ผมเคารพรักพวกเรารักเป็นพี่เป็นน้อง แต่ในเมื่ออธิบดีบอกว่าถ้าไม่ทำให้มันโปร่งใสคุณอย่าไปตั้งด่าน พวก ประเทศประชาชนทั่วไปปรบมือทั้งประเทศครับ มันมีคดีหลายคดียัดโน่นยัดนี่การตั้งต้องบอกต้องตรวจสอบครับ ขั้นก่อนผมไปไลฟ์สด การตั้งด่านมันต้องมีกระบวนการ1 2มีตำรวจชั้นสัญญาบัตรมีพนักงานสอบสวนมีการเปรียบเทียบปรับโน่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วแต่นั่นเป็นเรื่องของกระบวนการ แต่ถ้ามาตั้งด่านนี้ถือว่าขัดไหมโอเคละเอาเนี้ยผมพูดเรื่องตั้งด่านไป ย้อนกลับเข้ามา ประเด็นที่ผมสรุปมาด้วยกันอยู่แค่2ประเด็น ประเด็นที่1ถามว่าลูกศิษย์ผมผิดไหมผิดแน่นอนครับ ผิดแล้วผมถึงเต็มใจเอาเงิน300 บาทมึงเอาเงินไปโทษทีผมขู่ช่าง แล้วมึงอย่าทำอีก มีเมื่อไหร่มึงค่อยมาผมรู้ คนไม่มีตังค์ พ่อแม่อยู่ต่างอำเภอคนไม่มีตังค์เขาจะไม่มีเขาวิ่งหาใครครับ สิ่งที่เขาที่พึ่งเขาต้องหาครับ เขาพึ่งหาคนที่จะพึ่งได้ ผมก็ให้เงินเขาไปผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะโด่งดังอะไรมากมาย ก็แค่บอกว่ามึงไม่ต้องเอามาใช้หนี้กู กูรู้ว่าสภาวะเงินโควิดมันยุ่งยากกูเคยทุกข์มาก่อน มึงไปทำงานเมื่อไหร่มึงค่อยเอาเงินมาให้กู ทัวร์ลงผม ฝั่งตำรวจน่ะลงผม ถ้าท่านรักสถาบันท่านจริงกลับไปดู ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมไลฟ์สดครั้งนี้ แล้วให้เกียรติผมด้วย เราข้าราชการครับ รับเงินจากภาษีพี่น้องประชาชนเราต้องดูแลเขา
ทำขายในลาซาด้าชุดละ600เอง
ท่านถือกฎหมาย
เดี๋ยวมา
ท่านเป็นผู้ที่จะต้องรักษาสันติราษฎร์ อะไรที่ มันอยู่ในกรอบ มันอารุ่มอร่วยมันมีคุณธรรมให้กัน จะทำไม่ได้เลยเหรอครับ ผมสอนยังต้องมีคะแนนทฤษฎีต้องมีคะแนนคุณธรรม
ในบล็อกมีอะไรบ้างจุดต่อ
ให้คุณธรรมกับคน
มีหลอดมีอะไร
สิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากครับที่จะแสดงออกถึงความเป็นคนไทย
ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์
ผมไม่เคยอ้างว่าจะต้องโควิดเข้ามาโน่นนี่แต่มันกระทบกันมาก
แจ้งบอกไว้ว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
จนทำให้เราต้องเห็นอกเห็นใจกันผมก็บอกว่า ปรับ300มันแพงไปไหม
ว่าไปซื
ลดราคาให้หน่อยได้ไหม เราเคยเห็นคลิปน่ารักน่ารักที่พวกเราแชร์กัน คนที่กระทำความผิดวิ่งรอบสนามวิ่งรอบรถยึดพื้น ถ้าสอนให้เขาได้จำผมเชื่อมั่นว่ามันสมองของแต่ละคนจะจำครับไม่มีใครอยากทำผิดกฎหมาย ไม่มีครับ
ซื้อมา150แอมป์นะ
ไม่มี นะครับ
บ่แล้ว
ผมเข้าใจครับว่ากฎหมายยุคโควิดไม่ให้สิทธิอะไรคนครับถ้าคุณพูดในทางด้านเดียวคุณก็จะไม่ได้เหรียญสองด้าน ก็แค่นั้นครับ ประเด็นอยู่ที่ถ้าตำรวจทำถูกต้องออกใบยึดรถตรวจให้มันก็ไม่มีประเด็นดราม่าครับ แต่มุมมองของท่านไปมองในมุมมองของพวกคุณของตำรวจแล้วมาทัวร์มาลงผม
มาทำมันจะ
ผมผิดตรงไหน ผมช่วยลูกศิษย์ผมผิดเหรอ ผมก็บอกลูกศิษย์ผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ลูกศิษย์ผมจะต้องทำกระทำความผิดผมยอมรับครับว่าลูกศิษย์ผมผิดไม่งั้นผมจะควักเงิน300 บาทให้ไปจ่ายค่าปรับแล้วเอารถออกมาทำไม แต่สิ่งที่ผมน้อยใจผมบอกว่าทำไมจะต้องให้ลูกศิษย์ผมเดินกลับ ทำไมประเด็นสำคัญคือทำไม ยึดรถคุณไม่ทำให้มันถูกตามกฎหมายตามระเบียบแบบแผนของตำรวจ โดยการออกใบตรวจยึดจำคำนี้ครับคุณตำรวจทั้งหลายทั่วประเทศ จำคำนี้ครับหากท่านทำถูกจริงไม่มีใครทำคุณได้หรอกครับ
100 วัตต์เลย
แต่ผมน้อยใจอีก ผมนี่ออกมาต่อสู้ มาเรียกร้องเพื่อความถูกต้อง
500
เพื่อที่จะเป็นกระจกสะท้อนเงาให้ตำรวจ ตำรวจกลับมาด่าผม
โวลต์ก็พอ มีอินเวอร์เตอร์ไหม
ตำรวจมาด่าผม
กี่วัตต์
ให้เกียรติกันบ้างครับ คนเรามีศักดิ์ศรี มีความรู้ มีความรู้สึก
แผง100 วัตต์
ท่านจะต้องพูดในเรื่องของกฎหมายให้มันถูกต้อง บางครั้งพวกเราอ่านกฎหมายเราแทบที่จะไม่รู้ว่าบางครั้งเป็นอย่างต้องให้สรุปครับ
เอาวางลงกล่อง
ด้วยความเคารพรักครับ
นั่นพอดี
ผมให้กำลังใจและชื่นชมตำรวจที่ดีๆทำงานเพื่อประชาชน
ดีนะ
เห็นอกเห็นใจประชาชน ถ้าเขาผิดก็ออกใบสั่ง ในใบสั่งนั้นก็จะบอกว่าให้ไปชำระเงินค่าปรับภายใน7 วัน ถ้าไม่มีก็เอารถขี่กลับบ้านไป ไปหาเงินหาทองมาจ่ายภายใน7 วันครับ ตำรวจต้องพูดอย่างนั้นไม่ใช่ว่าไปปรับไปโดนปรับไม่มีกูยึดรถคุณทำได้อย่างไร
อันนี้แผงเหรอ
ตำรวจทำได้อย่างไร ถ้าคุณบอกสิทธิเขา คนหนึ่งเดือดร้อนเขาไม่มีตังค์ แล้ว
เปิดขึ้นมาแล้วข้างในมีอะไร
คุณยังจะ
ในหน้าจอโชว์มัน
ซ้ำเติมเขาอีกแล้วครับ
หรือว่า
ผมอึดอัด
หน้าจอจะอยู่ตรงนี้
แทนพี่น้องประชาชนเขาไม่กล้าพูด
เอาเป็นดิจิตอลนะ
แต่เมื่อผม
บอกว่าแรม
อยากจะพูด
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เพื่อเป็นกระบอกเสียงของพี่น้องประชาชนไม่ได้อยากเด่งอยากดังครับ
ในกระแสกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ผมดังคลิปเดียว 2,200 ล้านวิว
มันมีเป็นชุดของมันอยู่
ตำรวจหลายๆท่านเนี่ยที่มาคอมเมนต์ทางลบผมเนี่ย
ดิจิตอลเลยประมาณ 100-200 บาท
ถ้าสู้ผมได้ก็มา เขาเรียกว่าเอาแนวความคิดเข้ามาขายแนวความคิดให้เกิดการพัฒนาของประเทศชาติและสังคม
อันนี้บทที่หนึ่งต้องไปเขียนใหม่นะ
ถ้าอยากให้ผมบอกผม คุณตำรวจทั้งหลายเนี่ยถ้าผมประเด็นที่ผมพูดแล้วว่าผมพูดไม่ถูกต้องให้
เหมือนกันนะ
ท้าผม ไปแจ้งความผมจะทำให้ดู
เดี๋ยวพอบทที่หนึ่งไปเขียนนี่ใหม่
ถ้าอยากดูจะเป็นคดีตัวอย่างก็บอกมาผมจะทำให้ดู
บทที่สองบทที่สามเริ่มเขียนได้เลย
ไม่ได้เก่งครับ
มันไม่มีเวลาแล้ว
แต่มันอึดอัดแทนพี่น้องประชาชน มันอึดอัดแทนพี่น้องประชาชนที่เขาโดนกระทำ ผิดก็ออกเป็นใบสั่งอีก7 วันให้เขาไปหาเงินครับไม่ต้องยึดรถครับตรวจดูให้มันชัดเจน รถหายได้หลายครั้งนะ พวกท่านตามจับได้สักกี่ครั้งเอาเริ่มไปละทีเนี้ยเริ่มมีอารมณ์ เริ่มมี ได้ครับ เพราะผมเนี่ยอยู่เหนือท่านอีกเยอะ ผมให้อภัยครับ เก็บไว้ทำไมครับ การด่าท่านด่าโน่นด่านี่ด่ามาเลยครับเข้าตัวท่านเองเท่านั้นแหละ ถ้าท่านไม่ยอมรับในสิ่งที่มันผิดพลาดไปไม่แต่ผิดพลาดออกมาขอโทษครับสังคมต้องยอมรับ เอาตามนี้ครับ พี่น้องประชาชนคนไหนที่โดนยึดรถตามที่ผมพูดมาเอาลงในคอมเมนต์ผมเท่านั้นแหละครับ ว่ามันถูกต้องหรือไม่ ผมย้ำว่า ก่อนจะจบครับ ผมย้ำว่า1ลูกศิษย์ผมทั้ง3ข้อกล่าวหานั้นผิดไหมผมยอมรับว่าลูกศิษย์ผมผิดครับ ถ้าท่านออกใบสั่งให้เขาไปชำระ7 วันนั้น ถูกต้องครับตำรวจทำถูกต้องครับแต่ผมย้อนแย้งว่าการยึดรถนี่เป็นสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องนายตำรวจเนี่ย ที่ทำเนี่ยไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องเพราะคุณยึดรถเขาไปโดยพลการอย่าว่าดุลพินิจครับคุณจะต้องออกใบตรวจยึดรถครับ มันถึงจะถูกต้องให้เขาได้เซ็น ให้เขาได้รับทราบข้อกล่าวหามันถึงจะถูกต้อง นะครับ หวังว่าคลิปนี้เราคงเข้าใจกัน ผมก็มีโอกาส ได้ให้องค์ความรู้กับลูกศิษย์ลูกหาผม ผมก็มีโอกาสได้ถ่ายทอดในสิ่งที่ผมรับรู้เป็นความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนว่าหากเกิดการยึดรถ ก็อยู่ในกระดุลพินิจของสถานีตำรวจแต่ต้องมีใบยึดตรวจยึดรถ ในขณะที่ตำรวจยึดรถของเราไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้มาหากเราทำผิดอื่นอย่างอื่นอย่างใดให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นออกใบสั่ง เราไม่มีตังค์แล้วก็ออกไปได้ครับถ้าเป็นรถของเรารถที่มันจดทะเบียนถูกต้องเราก็กลับบ้านครับออกไปได้ครับเอาคลิปนี้ให้ดูก็ได้ครับ แล้วภายใน7วันคุณจะต้องหาเงินมาชำระจะเปรียบเทียบปรับเท่าไหร่ก็สุดแท้แล้วแต่ครับ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับเขาจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ครับเขาหมั่นไส้ปรับ500ก็สุดแท้แล้วแต่เขาอนุโลมเขาปรับ50บาทก็ได้ครับ แต่ปรับแล้วเงิน100บาทเราก็รู้ครับว่าทำไมตำรวจต้องปรับ ปรับเพื่อเอาเงิน กี่เปอร์เซ็นต์เข้าตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์เข้าหลวงตำรวจรู้ดีครับ ตำรวจดีนี่ผม รักสรรเสริญครับ แต่ตำรวจประเภทจับแล้วทำเป้าให้นาย สาธุ ได้แต่สาธุว่า ขอให้จุดๆๆก็แล้วกันแค่นั้นครับ ผมจะยังอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนผมยังเคารพตำรวจ ผู้ที่ เป็นที่พึ่งทางด้านกฎหมายของพวกเรา ขอบคุณมากครับวาจาใดไม่สุภาพต้องขอประทานอภัย นะครับแต่สิ่งที่ผมออกมาพูดผมอัดอั้นตันใจ นะครับอย่างน้อยผมได้อธิบายให้สังคมได้รับรู้จากคลิป3นาทีกว่าที่ผ่านมา เป็นประมาณสัก 10-20 นาทีโดยประมาณก็คงจะ หมดหน้าที่ของผมผมจะได้ไปทำงานของผมแล้วครับผมสบายใจครับ ใครจะด่าจะว่าไงสุดแท้แล้วแต่ผมบอกเลยครับว่าผมถูกสั่งสอนมาว่าให้อภัยคน แล้วจะเป็นบุญอันที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ผมไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่า เป็นนักต่อสู้ เป็นผู้ที่พยายามที่จะทำคุณงามความดีเป็น สัตว์สังคมที่ต้องการความสุขความรักความผูกพันความถูกต้องแค่นั้นเอง ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับตำรวจคนไหนที่เกลียดผมก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ แล้วกลับไปดูว่าสิ่งที่ผมพูดมันถูกต้องตามบทกฎหมายหรือไม่ นะครับมีภาวะสภาวะโควิดเช่นนี้นะครับช่วยกันนะครับ ป้องกันดูแลตนเองนะครับ หยุดเชื้อร้ายโรคนี้ด้วยตัวของพวกเราไม่ให้แพร่กระจายอีก โควิดหยุดได้แต่อย่าหยุดเศรษฐกิจครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนประชาชนทั่วไปลูกศิษย์ลูกหานะที่หยุดการเรียนก็อย่าหยุดกันไปรู้ไปเรียนครับอยู่ที่บ้านก็ เรียนหนังสือนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับโชคดีปีใหม่ทุกคนก็คงจะได้ไปคลิปอื่นต่อไปนะครับผมยังยืนยันว่า ผมไม่ได้มีไม้เบื่อไม้เมากับตำรวจ นะครับ ขอบพระคุณมากครับขอทุกคนโชคดีนะครับมีชัยทุกคนครับขอบพระคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมโชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขอประทานอภัยนะครับขอบคุณที่ยังเคารพรักยังติดตามนะครับผมไม่จำเป็นต้องดังครับครับ ขอบพระคุณมากมายนะครับขอบคุณครับสู้ๆครับอาจารย์เป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากมายนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจก็รบกวนแชร์ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นข้อมูลนะครับที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันกับกฎหมายให้ได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ